โดนยิงผมไม่หานะ
เข้าได้แล้วเข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว
<laughs>
โอเค NV go NV go NV go ครับ NV go ready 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 go go go
แต่เล่นเสร็จออกมาด่าใหม่
โอเคไปเราไป Apex ก่อนครับไป Apex ก่อน
โอ้ my god บาโฟ
ถ้าขึ้น loading wait นะครับถ้าขึ้น loading ให้ wait ก่อนนะรอก่อนนะครับ
เฮ้ยกดเข้าไม่ได้
ถ้าเป็นสีดำถ้าเป็นสีดำ ให้กดออกเข้าใหม่นะกดออกเข้าใหม่
เฮ้ย
พี่ผมไม่ผมลองเปิดมาพี่มอนดูไหม ปิดแล้วปิดแล้ว โอเค go go NV go NV go เราสีฟ้านะลงล่างนะครับlower tower นะครับ lower tower NV NV defense ธนาทอส NV attack Moloch นะ NV attack Moloch Party D นะ Party D focus Moloch นะ Party D focus Moloch
โอเคครับ
อย่าลืมเปิดสัตว์กันด้วยเด้อปิดสัตว์
อย่าลืมเปิดสัตว์นะอย่าลืมเปิดสัตว์นะอย่าลืมเปิดสัตว์
สบายดีนึง
เขาคนลาวเหรอไม่ใช่ดิ
หยอก
เขากิวเขาชื่อลาวเฮ้ยวิวกิวเยอะเฮ้ยวิวเยอะมากวิวเยอะมาก
กิวเขาชื่อลอไม่ใช่เหรอ
รอไปว่าดิบอ่ะ
ผมปั่นเฉยกิวลาวผมปั่นเฉย
ตกใจ เกือบสบายดีตามแล้วอีกแล้ว
อุ้ย ลืมปิดพัดลม
อย่าลืมฝาก stream นะข้างไหน stream อยู่ฝาก stream ได้
ไม่ต่อดำว่ะ
ออกเข้ามาเรื่อยๆออกเข้ามาเรื่อยๆมันแหละมัน bug มัน bug ตอนแรกปิดตรงไหนอะปิดตรงตั้งค่าเหรอคนอะ
ตั้งค่าในกิวครับแต่เข้ามาในนี้แล้วปิดไม่ได้แล้วนี่
ไม่ออกเข้าใหม่นี่คือยังไงออกเกมเข้าใหม่เนาะ
ใช่ลองเอาเข้าใหม่โอ้ยตายเหี้ยแหลกชิบหาย
ผมเปิด
70 คนอ่ะตอนแรก
เปิดแค่ไม่ใช่ถ้าในตั้งค่า70ไม่มีอะไร มันต้องไปตั้งค่าในตั้งค่าใน GVG นั่นแหละ
ซ้ายมือนะ lower tower lower tower ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือซ้าย
ต้อง20 คนนะคุณต่อถึงจะลื่น20-30 คนอ่ะ
ซ้ายนะ NV ออกซ้าย NV ออกซ้าย ออกซ้ายนะออกซ้ายนะ NV ออกซ้ายนะออกซ้ายออก
ซ้าย โทษทีครับหลงไปหน่อย
ออกซ้าย lower tower lower tower เอ้ยไอ้นี่ผมบักว่ะ จอ minimap อะทุกคนบักปะ
ไม่ครับ
โอเคไม่เป็นไรผมตามเพื่อนหน่อยตามเพื่อน ตอนแรกถ้าผม log out เข้าใหม่เนี่ยผมจะยังอยู่ในเกมปะ
อยู่ เอ้ยคุณต่อ lower tower แล้วไปมาข้างบนนะแต่ถ้าเทียบใน minimap นะ
ผมอยู่ข้างล่างผมอยู่ข้างล่าง
ขวาไม่ใช่เหรอทางนั้น
ผมอยู่ข้างล่างนะ
อยู่บนกันหมดที่คุณเนี่ย
คุณต่อบอกป้อมล่างก็จริงแต่คุณต่อบอกซ้ายออกซ้าย
อ๋อเหรอ
เออถ้าซ้ายขึ้นบน
เออไม่เป็นไรครับคนไทยผิดพลาดกันได้
พี่มอนวีนแล้ว
กูไม่ให้อภัย
ว้าว ให้อภัยเดี๋ยวพี่ผมขอแหละผู้ชายให้อภัย
บอสจะเกิดนะ20วิอีก20วิบอสจะเกิด
โอเค NV all in boss ครับ all in boss NV all in boss โฟกัสบอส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  คนไหนอัดจอได้อัดจอด้วยนะคนไหนอัดจอได้อัดจอด้วยนะคนไหนอัดจอได้อัดจอด้วยนะ
เอ้ยคุณจะบูเห็นรูป spoil หน้าปก YouTube คลิปสับไปผมยัง
โคตรดี
ตีมาหลอกนะครับตีมาหลอกนะครับ
ยูทูบ
เหมือนเขากระจาย3เลนนะดักตรงบันไดได้นะดักตรงบันไดได้วันฝั่งเขากระจาย3เลนเลย
ยูทูบเบอร์ตั้งใจทำงานก่อน
สวยครับสวยสวยสวย
ทำไมยูทูบเบอร์รัดใครไม่ได้เลยวะ
ป้องกันปาร์ตี้เรามาป้องกันตรงธนาทอสนะ defense ธนาทอส attack มาหลอก defense ธนาทอส attack มาหลอก โอ๊ตบอกมิดหน่อยว่าให้ออกเกมเข้าใหม่มิด bug มิด bug
log out log in อะ
reset เกม reset เกมมิด reset เกม reset เกม
มาหลอกโดดครับ
โอเค มอลล็อก42เปอร์ครับมอลล็อก42เปอร์ครับมอลล็อก42เปอร์วิกันง่ายเลยไหวไหวชิวไหวชิวอย่างนี้
โดนอะไรตาย
วิเขาขึ้นมาไม่ถึงหินแล้วว่ะโคตรโหดอ่ะฝั่งเรา โอเค NV lower tower lower tower อ้าวอันนี้ฝั่งขวาเหรอฝั่งขวาเหรออันเนี้ย
เออกูงงแล้วเนี่ย
minimap low minimap อะ
lower คือขวาเลย lower คือขวาไม่เหรอ
ใช่ขวาครับ
ก็ทำไม minimap กูอยู่ข้างล่างวะ ใช่ปะเหมือนเป็นเหมือนกันปะ
ก็บอสแต่อยู่ข้างล่าง minimap แต่ถ้าเทียบอยู่ฝั่งเราเราสีฟ้านะเว้ยคุณต่อเราไม่ได้สีแดงนะ
เออว่ะขอโทษครับขอโทษ
ข้างล่าง
ขวามือนะขวามือเลนขวานะล่างเลนขวา
วันนี้อ้องจัดครับหัวกิวครับอ้องจัด
ขอโทษครับขอโทษครับ
ไม่ไหวแล้วอ่ะหัวไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ข้อมูลมันเยอะอดีตประมวลผลไม่ทัน
เครื่องช็อตตั้งแต่สั่งหลายๆตี้แล้วอ่ะ
แต่ชุน เริ่มหลง
เครื่องช็อตเลยอ่ะแบบ error อ่ะ
โอเคปาร์ตี้ AB ครับ AB ABC move move ABC move หลังป้อมเลยหลังป้อมเหมือนเดิมหลังป้อมเหมือนเดิม วิ่งเข้าแม่งนู่นอ่ะนู่นเลยเข้านู่นเลยเข้าไปเลย เอกตอนนี้1,200แต้มเอกซื้อไอ้นี่ครับ เอกซื้อวิ่งเร็วหน่อย500แต้ม ตรงรูปดาวข้างๆ
ให้ชุบเลยว่ะ
ไม่มีใครตายเลยดีกว่าผมว่าไม่มีใครตายดีกว่า
ยังไง
บัฟมันสุ่มเนี่ยคุณบัฟมันสุ่มเนี่ยคุณต่อต้องบอกต้องถามคุณเอกก่อนมีอะไรซื้อบ้าง
เนี่ยผมกดดูได้ผมกดดูได้
อ๋อกดดูได้ไหม
แล้ว
ยูทูบเบอร์เข้ามายัง
อยู่หน้าป้อมใน YouTube
ให้แล้ว
โอเค
กูเข้าไปข้างในได้ป่าวะเดี๋ยวนะ อึ๊บ เขาเกิดตรงไหนอ่ะ โอเคเข้ามาเลยบุกเลยในป้อมเลยมา ผมพาบุก
สัญญาจะไม่โดดเข้าป้อมตามคุณต่อบอก
Envy go Envy go kill player kill player ฆ่าให้หมดฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ให้หมด
เย้ย ยูทูบเบอร์กูสไลด์ซ้ายขวาหน้าหลังหน้าหลังหน้าหลังกดจุดเหรอวะ ชุบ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 
เขาก็มากี่คนวันเนี้ย เขามา52นะเยอะอยู่นะ เขาพิมพ์อะไรกันบ้างวะน่ะ อ่านก่อนดิ
เขาบอกว่าหัวกิวเรา ป้าวันนี้เขาพิมพ์มาอย่างเงี้ย
พี่ชายเขาบอกอยากนอนทำไม
อะไรอยู่ไหนวะ
กูตายได้ไงกูโดนอะไรตายอ่ะ
ไอ้มอง3ตัวอยู่ไหนอ่ะไอ้มอง3ตัวนั้นอยู่ไหนอ่ะที่ว่าคนบอก โอ้ยยาเขาเพิ่งฆ่าไป7ตัวเองว่ะ
ไอ้พาตัวนี้สะท้อนแรงเกิน
อุ้ยบอกมาละ จะคอยบอกยืนบอกมาละ
ผมโดนอะไรไม่รู้คุณชายบูแม่งทีเดียวตายเลยเว้ย
ยินดีต้อนรับสู่โซนไฮเปอร์อาสยาม
ว่าจัด
เอ็นวีบันเทิงศิลป์น่ะ
ยังได้วะ
เอกครับซื้อวิ่งเร็วอีกทีนึงเพื่อนยังไม่ถึงเอกซื้อวิ่งเร็วอีกที มีเพื่อนกลับบ้าน นี่มันยืนบ่อชัวร์
อะไรวันนี้อย่าหลอกไปตายนะ
เหมือนไอกิวที่เราเจอก่อนนี้เหมือนจะตึงกว่าปะ ก่อนนั้นเนี่ย
เวอร์ของ
เล่นตามไอ้อาไปทางไหนเราไปทางนั้นเลยคุณมีไอ้อา
โอเคได้
โอเคเราจบเลยไหมล่ะถ้าเราไม่จบเราก็ตีป้อมอย่างนี้แหละ
ตีบอสไหม
บอส
ตีบอสไหม
บอสจะเกิดไป
ปาร์ตี้ดีครับปาร์ตี้ดี go บอสปาร์ตี้ดี go บอสปาร์ตี้ดี ปาร์ตี้ดี
เราอยู่นี่นะเราอยู่นี่ใช่ป่ะ
เรานั่นแหละเรานั่นแหละเดี๋ยวให้พวกลียานี่ไป ไม่ใช่ดิให้เดี๋ยวให้ปาร์ตี้ดีไปตีให้ พี่เฟรมตีเลยครับเดี๋ยวผมกันให้
มันมีตัวอะไรตัวหนึ่งแม่งปา skill ใหญ่ใส่ตายเลยตลอดเลย
เรียกว่าออกจากบ้านไม่ได้เลยดีกว่า
เราบุกป้อมใหญ่เขาแล้วอ่ะ
เอกซื้อตีมอนเอกซื้อตีมอนให้หน่อย500
ตีมอน
ตีมอนสีแดงครับสีแดง500 บาทโอเคสวย
แล้ว
เดี๋ยวเราจบไวอ่ะเดี๋ยวเราจะไปเหงาตรงนี้นะรอตอน4 ทุ่ม 20 นาทีอ่ะ เดี๋ยวให้ชาบูไปกาดยิงรอ
เตตายอ่ะ
เดี๋ยวให้ชาบูไปกาดยิงรออยู่แถวหน้าโลก
ไว้เป็นไงวะ
ผมตายโคตรไกลโดนป้อมตีตาย
ไอโอ๊ตมันไปคิว
ตายตามสไลด์ไป
ใครมา30 คน
ไว้ลงไปเล่นอยู่ข้างล่างเหรอ
เออแล้วผมกลับไปที่เดิมไม่ได้ป้อมมันตีอ่ะไม่มีใครเลยคุณมี
top tower top tower
นี่ไงเดี๋ยวบะหมี่เดินเข้าไปให้
อ่ะคุณหมีแทงหน่อยคุณหมีแทงหน่อยเดินกลับไปหน่อย
มา
เฮ้ยไอ้มังกรมีคนขี่มังกรไอ้ตัวนี้ก่อนก็ได้เนี่ย
อาคิวอาคิวอาคิว อาคิวอาคิว
ต่อยมันต่อย
เฮ้ยแต่ที่ตนเนาะ
ไปคุณหมีขึ้นป้อมกลับไปเล่นที่เดิมดีกว่าไหม สวยชาลอตแทงแล้วชาลอตแทงแล้ว
ไป
วิ่งไปไหน
นะครับ
มอนยังไม่เกิดเลยนี่ โอ้เกิดแล้ว อ๋อแสดงว่ามอนบางใช่ไหมครับ monster เนี่ยมันบาง วิ่งตามลูปตามลูป เออวันนี้ถือว่าเป็นวันพักผ่อนวันหนึ่งนะเนี่ยถ้าวอชิว
เฮ้ยตะไลโดนอะไรอ่ะ
เดี๋ยวจะท้อน หมดนี้ดูดเลือดมันกากไงหมดเนี้ยมันเลยมันเหมือนไรขีดอะ สะท้อนมันแรง แต่ต่อยอยู่ยั้งมือไม่ทันอะ
เป้าหมายต่อไป
ป้อมจะไปแล้ว
ไอโอ๊ตชิมาละเป้าหมายต่อไป อย่าบ้านมันจะแตกแล้ว ลุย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 จบเลยไหมล่ะชาบูจบเลยไหมอยากลั่นหรือยัง
ทหารไปคิวใครมา41ตัววะ กูเพิ่งฆ่าไป5ตัว
เขาตีใครวะ เอกลองกดไอ้นี่ให้หน่อยดิวอลลอดอะวอลลอดอะ1,500 บาทอะ1,500 บาทอะมันคืออะไรวะวอลลอดอะลองกดดิ
ที่ไหนวะ
เนี่ยตรงกลางอะ รัด
อ๋อวอลลอดนะ
เออ มันช่วยอะไรอะ ดู
ไม่เห็นเพิ่มอะไรเลย
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ตรงไหน
เฮียเขาไม่ลงมาเลยเฮีย
อยู่บนแล้ว มีม่วงๆสักตัว
นี่คนน่ากลัว
<laughs> คุณจะบูเดินตาม <laughs> ยูทูบเบอร์ ตามฆ่าไป41ตัว คุณบอลฆ่า 29
ไปเราปิดเลยก็ได้ครับเดี๋ยวเรา ไปจะได้ไปแบบเข้าห้องน้ำเดี๋ยวเราไปบอยอีกรอบหนึ่งตอน4 ทุ่ม ออกมาหน่อยครับ สตรีมเมอร์ยังไม่ได้คิวจริงหรอ
พิมพ์ไม่ได้เดี๋ยว สตรีมเมอร์โดนคิวด้วยประเด็น
เออ กูดกูดอ่ะกูดกูด ว่าให้ติดตามเฟซ NV ด้วยนะ เออติดตาม YouTube แจ็คฟอร์ด้วยนะครับ สาวไทยปังมากกว่าท่านมันว่า
อ๋อไอตัวนี้นี่เองที่มันแรงๆไอพ่อค้าเนี่ย แม่งป่ารถเข็นใส่หัวผมที่จะตาย
ตอนแรกไม่ตายตรงไหน
เนี่ยไอพ่อค้าใช่ตัวนี้แบบไม่รู้หรือคนละตัวตัวไหนไม่รู้ไม่ใช่ตัวนี้หรอก
บอส
ตัวนี้มันเป็นหมาไฟ ไอตัวที่ผมเจอมันเป็นเวสเปอร์แม่งปาทีเดียวตาย
โอเค จีรัต MVP เนาะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมอสมอส MVP ว่ะ
ที damage ปึ๊บปึ๊บ
เดี๋ยวผมฆ่า 9
จิรัต
ไอโอดู60,000ไอเก็บ